คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 นะครับ 1 ชั่วโมงโดยประมาณที่จะอยู่ด้วยกันพร้อมกับสาระดีๆ ในเรื่องของดิจิตอลไลฟ์สไตล์มาอัปเดตกัน แล้วก็ให้ความรู้กัน รวมถึงมีเพลงเพราะๆจากทางสถานีเปิดให้ฟังด้วยนะครับ ก็เพลงเพราะๆก็ต้องให้เครดิตกับ คุณคอนโทรล <laughs> สุดหล่อของทางสถานีนะครับที่ช่วยเลือกเพลงเพราะๆมาฝากกับทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องของ Social Media Detox นะครับ หมายถึงอะไรหมายถึงบางทีการที่เราอยู่กับโซเชียลมีเดียมากเกินไปเสพติดมากเกินไป เราจะมาหักดิบหยุดมันยังไงได้บ้างนะครับ Social Media Detox หรือว่าบางคนก็เรียกว่า Social Media Detoxification เป็นการบำบัดการเสพติดเทคโนโลยี หรือสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการใช้โซเชียลมีเดียให้น้อยลง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการได้รับความคิดเห็นคำวิจารณ์ที่ไม่ดี รวมถึงพฤติกรรมการเสพโซเชียลมีเดียจนมากเกินจนเกินไป ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจนะครับ ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับ พี่มิ้งนำมาจากเว็บไซต์ของทางโรงพยาบาลศิครินทร์เขานำเสนอและเห็นน่าสนใจดีเลยเอามาแชร์ในรายการนะครับ เขาบอกว่าลองเช็คตัวเองนะครับ ใครที่กำลังได้รับผลกระทบจากการใช้งานโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือใช้ในการทำงาน ลองนำไปปรับใช้กับการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งจะส่งผลดีคือช่วยให้มีสมาธิมากขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น และก็มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น สำหรับวิธีการทำ Social Media Detox นะครับ สามารถทำได้ดังนี้ก็คือ หากคุณรู้สึกว่าการใช้โซเชียลมีเดียมากจนเกินไปเนี่ย มันมากจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตหรือชีวิตประจำวัน ลองทำด้วยวิธีดังต่อไปนี้ นะครับ คือเริ่มต้นจาก ตั้งแจ้งเตือนให้น้อยลงหรือปิดการ <coughs> ขอไปฮะ ปิดการแจ้งเตือนพวก notification ต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่ ส่วนของ setting ในสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ มันก็จะมีถ้าเป็นสมาร์ทโฟนนี้จะไม่ยากมาก เพราะว่าในสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นเรื่องเขาเรียกว่า setting Setting แล้วก็ไปที่ส่วนของพวก notification ถ้าใช้พวก Android ก็ไปเลือกแอป notification แล้วก็ไปปิดแอปพลิเคชันที่เราคิดว่าบางทีมันมากวนสมาธิเรามากเกินไปนะครับ จากนั้นก็กำหนดเวลาในการเล่นหรือใช้งานอุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่มันชัดเจนว่าคุณจะใช้มากน้อยแค่ไหน ในส่วนของ Social Detox เนี่ยทุกวันหยุดเพื่อให้ร่างกายและสมองได้ผ่อนคลายจากโซเชียลมีเดียเราก็อาจจะหยุดในวันหยุดด้วยนะครับซึมซับบรรยากาศแบบออฟไลน์ออกไปใช้ชีวิตพักผ่อนทำกิจกรรมกับคนที่คุณรัก งดเล่นสมาร์ทโฟนตอนก่อนนอนอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เป็นคำแนะนำที่เขาบอกมาเมื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดแล้วนะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติมีประสิทธิภาพแล้วก็โซเชียลมีเดียก็จะไม่มีผลกระทบกับตัวเราแต่ก็จำเป็นต้องทำทุกขั้นตอนที่กล่าวมาถามว่าต้องทำไหม จริงๆก็พยายามทำให้มันเกิดความสม่ำเสมอแล้วเราก็จะเหมือนกับดีท็อกในเรื่องของจิตของเราได้ดีขึ้นนะครับสำหรับสัญญาณเตือนว่าคุณต้องจำเป็นต้องเข้ามาสู่ในโหมดของ Social Detox มีอะไรก็คือหากคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปหรือไม่ลองสังเกตสัญญาณเตือนเหล่านี้ครับหากพบว่าตรงกับตัวเองหลายข้อหรืออาจจะถึงเวลาที่เราต้องแก้ไขตัวเราเองแล้วนะครับมีอะไรบ้างเริ่มรู้สึกปวดนิ้วข้อมือแขนคอหรือหลังก็อาจจะเพราะว่าใช้งานเยอะเกินไปนะฮะอุปกรณ์เหล่านี้หรือร่างกายไปใช้กับอุปกรณ์พวกนี้จนเราเกร็งนิ้วเกร็งมือตลอดเวลาเบลอปวดตาและมึนไปชั่วขณะจดจ่ออยู่กับโซเชียลมีเดีย 27/7 หมายคืออะไร24 ชั่วโมง 7 วันนะฮะสิ่งที่อยู่ในโซเชียลมีเดียส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของคุณคือเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยเริ่มแล้วเขาบอกคุณจดจ่อกับการโพสต์อะไรมากกว่าที่จะทำอะไรคือสนใจว่าจะโพสต์อะไรดีเพื่อเรียกไลค์เรียกแชร์เรียก reach นะฮะไม่มั่นใจตัวเองและเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดียมีความกังวลกระวายใจเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องออฟไลน์แบบกระทันหันเช่นวันก่อนที่ True เขาล่มโอ้โหทุกคนถึงกับแบบจะเป็นจะตายกันเรียกว่าอย่างเงี้ยแบบเครียดไปเลยเพราะว่าอยู่ๆก็ไม่สามารถเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับหากคุณพบว่าสัญญาณเหล่านี้ตรงกับตัวเราหลายข้อลองเริ่มต้นปรับสมดุลการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมแล้วจะพบว่าคุณสามารถชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับหากใครที่รู้สึกว่าตนเองได้รับผลกระทบจากโซเชียลมีเดียแล้วให้ลองทำดูนะครับแต่ถ้ายังรู้สึกเครียดเศร้าหดหู่ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานก็ควรจะไปปรึกษาพบแพทย์ต่อไปนะครับ ก็จริงๆเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือคุณหมอที่ให้คำบำบัดหรือการให้การบำบัดสิ่งเหล่านี้ก็มีค่อนข้างเยอะหรือถ้าเหนืออื่นใดถ้าถามพี่มิ้งนะทำใจให้สบายๆออกไปพบโลกกว้างหา กิจกรรมอื่นๆมาทำมันก็น่าจะช่วยทำให้ชีวิตเรารู้สึกปลอดโปร่งปลอดภัยมากขึ้นนะครับจริงๆมันก็มีหลายๆคนบอกว่า หรือเราควรจะไปเลิกตามโซเชียลมีเดียเราก็อาจจะใช้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า JOMO หรือ Joy of Missing Out ความสุขของการพลาดบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันเนี้ยก็มีคนพูดถึงกันว่ารู้ว่า ไม่มีการแจ้งเตือนจากใครแต่ก็ยังกดเข้าไปดูทุกแอปเคยเป็นไหมแบบนี้นะครับหรือกลัวว่าเราจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องต้องตามให้ทันทุกข่าวไม่กดออกจากกลุ่มไลน์แม้ว่ากลุ่มนั้นจะเงียบกริบไปแล้วเป็นปีก็ตามเคยเป็นไหมถ้าเป็นเนี่ยเขาบอกว่า ต้องมารู้จักคำนี้เลยครับ FOMO FOMO Fear of Missing Out เป็นคำที่ใช้เรียกความรู้สึกกลัวว่าตัวเองจะพลาดสิ่งสำคัญรวมถึงไม่สำคัญโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียจนต้องคอยเปิดมือถือเพื่อเช็คความเป็นไปของผู้คนอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้มันก็ส่งผลให้คนที่กำลังประสบสภาวะแบบนี้มีอาการหงุดหงิดหรือเครียดจากการรับข้อมูลข่าวสารมากเกินไปในโลกที่หมุนไวเกินไปได้นะครับและถึงแม้ว่าจะมีคำแนะนำออกมามากมายทั้งการทำ social detox อย่างที่พี่มิงพูดเมื่อช่วงต้นการเขียนไดอารี่แทนที่จะโพสต์ให้ทุกคนรับรู้การจำกัดการเล่นมือถือนานๆของเราแต่ทั้งหมดก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะหักดิบหรือหันมามีความสุขกับการอยู่กับตัวเองได้ง่ายๆเช่นกันแต่รู้หรือไม่ครับว่าในอีกมุมหนึ่ง นอกจากสิ่งที่เรียกว่า FOMO FOMO แล้วเนี่ยยังมีอีกคำศัพท์หนึ่งคือ JOMO หรือว่า Joy of Missing Out ซึ่งเป็นคำที่ถือว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับ FOMO กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกับเพลงเพราะๆกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับความหมายของ JOMO ว่าคือ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
พักกันกับการฟังเพลงเพราะๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันกับว่า JOMO หรือ Joy of Missing Out เนี่ยมันเป็นอะไร สำหรับ JOMO นะครับนั้นหมายถึงความรู้สึกพึงพอใจในการไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆในโซเชียลมีเดียเพราะการที่เลือกที่จะไม่สนใจไม่รับรู้แล้วเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขมากกว่าซึ่งอาจรวมถึงการไม่อัปเดตชีวิตของตัวเองหรืออัปเดตแต่ไม่ได้กลับไปดูว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคือไม่สนใจว่าหลังจากโพสต์แล้วจะมีใครมาถามไถ่หรือจะมาสนใจอะไรกับเรา JOMO ดูเผินๆแล้วไม่มีอะไรเหมือนกับ FOMO เลยนะทั้งยังเป็นเหมือนเป้าหมายที่ FOMO อยากไปให้ถึงเพราะถ้าเลือกได้ใครๆก็อยากที่จะมีความสุขแบบไม่พึ่งโซเชียลมีเดียทั้งนั้นเพราะมันเป็นการสะท้อนถึงความสงบด้วยการใส่ใจชีวิตและความสุขของตัวเองโดยที่ไม่ต้องรับรู้เรื่องราวของคนอื่นให้วุ่นวายแต่ก็ไม่ได้มีความหมายหรือแปลว่าคนที่มีสภาวะเช่นนี้เนี่ยจะมีความสุขเสมอไป เพราะว่างานวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทเนี่ยได้เผยถึงอีกแง่ของ JOMO ว่าการที่หลายคนเลือกที่จะไม่สนใจโซเชียลมีเดียหรือโลกโซเชียลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความสุขจากการได้รับความสงบทางใจอย่างแท้จริงแต่อาจจะหมายถึงการกลัวมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนและสังคมจึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเล่นโซเชียลมีเดียและไม่แลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตกับคนอื่นต่างหาก ดังนั้นนะครับ JOMO จึงไม่ใช่อาการที่สะท้อนถึงสุขภาพจิตที่ดีอย่างที่เข้าใจกันเสมอไปเพราะว่ามันอาจจะเป็นผลลัพธ์จากความวิตกกังวลกับการเข้าสังคมของคนบางคน นอกจากนี้นะครับงานวิจัยยังเผยอีกด้วยนะครับว่าในกลุ่มคนที่มีอาการแบบ JOMO เนี่ยจะมีเพียง 10% เท่านั้นนะครับที่มีความสุขจากการเป็น JOMO จริงๆโดยที่ไม่ได้มีความวิตกหรือกังวลทางสังคมและแม้ทุกคนจะอยู่คนเดียวเป็นแต่คนกลุ่มนี้ก็ยังมีความรู้สึกเหงาในระดับปานกลางไม่ต่างจากคนทั่วไปที่มักมีพฤติกรรมแบบโฟโมนัก สุดท้ายแล้วนะครับความต้องการที่จะอยู่คนเดียวและความต้องการที่จะปฏิสัมพันธ์กับสังคมจึงเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็เป็นได้ทั้ง JOMO และ FOMO จึงควรเป็นเพียงสภาวะหนึ่ง ไม่ใช่การบ่งบอกว่าตัวเองของตัวตนของเราเนี่ยเป็นใครเป็นเช่นไรอย่างไรแบบตายตัวการตระหนักว่าเวลาไหนที่เรารู้สึกอยากหยุดพักและเวลาไหนที่เราอยากรับรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรตอบตัวเองให้ได้มากกว่าว่าในแต่ละช่วงเวลาคุณจะเป็นแบบไหนก็คือใน meaning ที่พี่มิ้งอยากจะบอกก็คือว่าบางทีการปฏิเสธเลยทั้งแบบ 100% ก็ไม่ดีแต่การที่จะรับรู้มากเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นความตรงกลางเส้นทางสายกลางจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตแบบปัจจุบันแล้วก็อยู่ด้วยกับเทคโนโลยีได้เหมือนกับคนอื่นได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจที่หลายคนอาจจะเสพติดโซเชียลมีเดียจนเกินจนเป็นความทุกข์ก็ถอยมานิดนึงแต่ไม่ต้องถึงขนาดละเลิกตัวโซเชียลมีเดียนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาฟังข่าวกันต่อนะครับเมื่อช่วงแรกของรายการพี่มิงก็โซโล่ยาวๆกับเรื่องของการดีท็อกซ์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียรวมถึงเรื่อง FOMO JOMO คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ข้อสรุปบางอย่างที่ทำให้เกิดเป็นข้อคิดได้นะครับข่าวที่เราจะมาเริ่มต้นสำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการเถียงกันสนั่นระบบช่วยขับเทสลาหลงกลภาพลวงตาบนถนน เมื่อไม่นานมานี้นะครับเราอาจจะได้เห็นมาร์คโรเวอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังและก็เป็นอดีตวิศวกรนาซาทำคลิปแฉว่าระบบช่วยขับของเทสลาที่เปิดระบบ Autopilot มันหลงกลกำแพงลวงตาที่วาดเป็นรูปถนนทำให้รถพุ่งชนกำแพงโฟมที่วาดไว้แบบไม่เบรกเลย คลิปนี้ทำเอาคนฮือฮาเพราะว่าเทสลาดันใช้แค่กล้องในการประมวลผลระบบช่วยขับไม่เหมือนค่ายอื่นที่ใช้ทั้งไลด้าแล้วก็เรดาร์ซึ่งแยกแยะถนนจริงกับภาพวาดบนกำแพงได้สบายๆแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้จุดประเด็นเถียงกันสนั่นสาวกเทสลาก็ออกมาปกป้อง Mark Robo ควรจะใช้ระบบ Full Self Driver หรือ FSD ที่ฉลาดกว่าและแพงกว่าด้วยในการทดสอบ แต่ก็มีคนลองทำตามแล้วนะครับว่าอยู่แล้วก็ยูทูบเบอร์อีกคนก็ลองดูอย่างเช่นไคพอลเอารถของ Tesla Model Y มาลอง ซึ่งคราวนี้เปิดตัว FSD ด้วยผลก็คือชนเหมือนเดิม ไคพอลบอกว่าตอนรถใกล้กำแพงเขาอาจเห็นว่าเลยว่าระบบมันมองไม่เห็นว่าเป็นกำแพงจนเขาต้องเหยียบเบรกสุดแรงเพราะกลัวชนจริงๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าพอเขาเอา Cybertruck ซึ่งเป็นรถกระบะสุดล้ำของ Tesla ที่ใช้คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่อย่าง HW4 มาลองบ้างปรากฏว่ามันเบรกทัน เพราะว่า Cybertruck มองเห็นกำแพงลวงตาแล้วหยุดรถได้แบบชิวๆซึ่งไคพอบอกเลยว่า ไม่รู้สึกเลยว่ามันจะชนอ่ะสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่ <laughs> งงกันไปนะครับ มาที่ข่าวของเทคโนโลยีของเมืองไทยบ้าง มหิดลอินเตอร์เปิดตัว Copter AI ผู้ช่วยนักศึกษาขยันตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้เปิดตัว Copter นะฮะ ซึ่งเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ AI ที่จะพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้กับนักศึกษา MUIC หรือนานาชาติมหิดลเนี่ยตั้งแต่ชั้นปี 1 ไปจนถึงปีสุดท้ายที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาโดยมีเป้าหมายเพื่อให้การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยและการวางแผนการเรียนเป็นไปได้อย่างง่ายดายขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นสมัยก่อนเวลาจะโอ้โห เลือกว่าจะลงวิชาอะไรเนี่ยโหนั่งคิดกันใหญ่จะไปหาอาจารย์บางทีอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมองว่าการที่ทำตัว AI ตัวนี้ขึ้นมาก็น่าจะช่วยทำให้มันมีอะไรที่น่าสนใจและก็ดีขึ้นนะครับ คอปเตอร์ทำอะไรได้บ้างแนะนำรายวิชาอธิบายข้อมูลหลักสูตรนำทางในมหาวิทยาลัยแนะนำกิจกรรมและชมรมข้อมูลโครงการแลกเปลี่ยนแนะแนวอาชีพเบื้องต้นโอ้เยอะแยะเลยก็ยังไงลองดูละกันเทคฮับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์ดร.ยิ่งยศเจียรวุฒินะฮะรองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติก็ให้ บอกว่าตัวนี้มันจะช่วยในการป้อนข้อมูลเริ่มต้นทีมงานได้ป้อนข้อมูลพื้นฐานจำนวนมากที่ MUIC มีอยู่ในเครื่อง AI ในระยะแรกนะครับ2ก็คือการเรียนรู้ต่อเนื่องและปรับปรุงก็เลยทำให้ AI ตัวนี้มันมีความฉลาดนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาอัปเดตข่าวสารกันต่อนะครับกับข่าวเรื่องของ TikTok นะครับอัปเดตใหม่ TikTok เพิ่มฟีเจอร์แจ้งเตือนเด็กหายหน้าฟีดนะครับ ถัดจาก Meta ก็มี TikTok นะครับที่ล่าสุดได้อัปเดตฟีเจอร์ Amber Alert หรือระบบแจ้งเตือนเด็กหายแล้วโดยจะปรากฏหน้าแรกหรือฟีดประเดิมที่แรกในเท็กซัสประเทศสหรัฐนะครับ TikTok ร่วมมือกับ NCMEC ศูนย์แห่งชาติเพื่อเด็กหายและถูกแสวงหาผลประโยชน์ จะทำฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับระบบแจ้งเตือนเด็กหายซึ่งอาศัยผู้ใช้ TikTok ที่มีจำนวนมากในสหรัฐเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาพาให้เด็กๆที่อาจถูกลักพาตัวหรือหายตัวไปกลับมาอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อีกครั้งสำหรับฟีเจอร์นี้นะครับถูกใช้ที่แรกในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐพบประสบความสำเร็จด้วยดีโดยทาง TikTok กล่าวเลยว่า ตัวฟีเจอร์นี้ช่วยให้ตัวเว็บไซต์ NCMEC เนี่ยมียอดผู้เข้าชมมากกว่า 2.5 ล้านครั้งและมีคนหรือยอดดูฟีเจอร์ Amber Alert ในรัฐเท็กซัสมากกว่า 20 ล้านครั้งด้วยส่วนการทำงานของฟีเจอร์ Amber Alert ใน TikTok นั้นจะมีหน้าประกาศเด็กหายมีทั้งรูปภาพรายละเอียดที่จำเป็นและมีการแปะลิงก์ไปยังเว็บไซต์และอีกลิงก์สำหรับติดต่อ 911 ในกรณีที่มีข้อมูลที่ต้องการแจ้งให้ทราบนั่นเอง ย้อนกลับไปในปี 2015 นะครับทาง Facebook ของ Meta ก็เคยมีฟีเจอร์คล้ายกันและยังมีของ Instagram ในปี 2022 ด้วยสำหรับคำว่า Amber Alert นี้มาจากเหตุโศกนาฏกรรมในปี 1996 ที่มีเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่า Amber Rene Hagerman ถูกลักพาตัวและพบว่าถูกฆาตกรรมในเวลาต่อมาจึงเป็นที่มาของระบบแจ้งเตือนข้อมูลเด็กหายที่นิยมใช้จนในสหรัฐ โดยอาศัยความร่วมมือจากประชาชนช่วยกัน สอดส่องส่งข้อมูลผ่านทั้งวิทยุโทรทัศน์ข้อความสั้นอินเทอร์เน็ตและก็แอปโซเชียลในปัจจุบันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่จาก TikTok ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้ฟีเจอร์ใหม่ๆมันก็จะมีการใส่สิ่งเหล่านี้เพิ่มเข้าไปเพื่อให้มัน มีประโยชน์ต่อสังคมเพราะว่าอาจจะอารมณ์เดียวกับอะไรเดีย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องจัดแข่งขันกีฬาอะไรเงี้ยเพื่อส่งเสริมสุขภาพ <laughs> หรือ พวกอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ต้องพยายามมารณรงค์ในเรื่องของภาพลักษณ์ของการเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงคล้ายๆกันว่าด้วยความที่โซเชียลมีเดียภาพลักษณ์ช่วงหลังๆอาจจะดูแบบเสพติดมากเกินไปเขาก็พยายามจะใส่ฟีเจอร์ใส่ฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหรียญ2ด้านมีทั้งโทษและประโยชน์ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้มันในมุมไหนใช้มันอย่างไรใช้มันให้มันเหมาะสมแค่มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับ อัปเดตแล้วนะครับ แก้ไฟล์ Explorer เปิดไฟล์บีบอัดได้เร็วขึ้น ไม่ช้าแล้วนะครับ หนึ่งในปัญหาของ Windows 11 คือการแยกไฟล์บีบอัด หรือว่า zip ไฟล์ผ่านไฟล์ Explorer ที่ทำงาน ช้าจนนำน่าสังเกตล่าสุดนะครับ ทาง Microsoft ก็เตรียมแก้ไขแล้วนะครับ ใน Windows 11 Build 27818 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด Microsoft เตรียมปรับปรุงการใช้งานไฟล์ Explorer หรือว่าแอปช่วยจัดการไฟล์ต่างๆ ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี โดยแอปนี้นะครับจะช่วยให้แยกไฟล์ zip ได้ดีขึ้น และช่วยให้แยกไฟล์ขนาดเล็กจำนวนมากได้เร็วกว่าเดิม ปรับปรุงประสิทธิภาพการแยกไฟล์ที่บีบอัดในไฟล์ Explorer โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากต้องการแยกไฟล์ขนาดเล็กจำนวนมาก รายละเอียดในการอัปเดต Windows 11 เนี่ยก็อาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ Microsoft เคยอัปเดตให้ Windows 11 สามารถเปิดใช้งานไฟล์ RAR และไฟล์บีบอัดอีกหลายประเภทได้โดยตรง ไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นช่วยเปิดอีกต่อไป ต่อมาก็เพิ่มความเร็วในการเปิดใช้งานนี้เอง ก็ลองไปดูรายละเอียดใน Windows Blog ของเขาได้นะครับว่าเขามีการใส่อะไรไว้บ้างนะครับปิดท้ายกับข่าวนี้ครับเป็นข่าวจาก Twitter มีมูลค่าป้ายนกฟ้า Twitter ถูกประมูลหลักล้านนะครับ แม้ตอนนี้ Twitter จะกลายเป็น X ไปแล้วนะครับ แต่ป้ายโลโก้เก่ารูป นก ยังคงตั้งอยู่บนสำนักงานใหญ่ในซานฟรานซิสโก ล่าสุดนะครับตัวป้ายได้ถูกถอดออกไปแล้ว และยังถูกขายไปในราคามากกว่า 1 ล้านบาท ดูเหมือนชื่อและโลโก้เก่าของ X หรือ Twitter เนี่ยยังคงมีคุณค่าสำหรับบางคน หลังทางบริษัทได้ทำการถอดป้ายโลโก้เดิมออกไป โดยเป็นป้ายโลโก้ขนาดใหญ่ 12 ฟุตนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากถึง 560 ปอนด์หรือประมาณ 254 กิโลกรัม แต่เมื่อไม่นาน หลังจากนั้นก็มีคนมาซื้อป้ายดังกล่าวไปแล้ว ตัวป้าย Twitter เก่าหรือเจ้า Larry พบถูกเอามาประมูลและมีคนเสนอราคาสูงสุดถึง 34,375 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,170,000 บาท หรือแม้จะน้อยกว่า 40,000 ดอลลาร์ที่ทาง RR House ผู้จัดประมูลได้ประเมินไว้เล็กน้อย แต่ก็ถือว่าแพงนะครับ ทั้งนี้ตอนที่ถอดป้ายออกนะครับ ทางบริษัทต้องใช้เครน และก็ทีมงานหลายคนมาช่วยกันถอดป้ายออกจากอาคารสำนักงานใหญ่กันเลย ส่วนเจ้าแลรี่เนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนต่อนั้นยังไม่มีการเปิดเผยรวมถึงตัวผู้ประมูลด้วยเช่นกันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครตอนนี้ยังไม่รู้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในตอนที่อีลอน มัสก์เข้าซื้อ Twitter ในปี 2022 นั้นได้มีการนำโลโก้แรรี่หรือไอ้เจ้านกตัวนี้ เดิมแต่มีขนาดเล็กกว่าเดิมไปประมูลในปี 2023 แล้วยังมีรูปปั้นตัวหนึ่งที่ใช้ประดับสำนักงานด้วยโดยราคาขายได้ในราคามากถึง 100,000 ดอลลาร์ส่วนโลโก้รูปนกขนาดใหญ่ตัวอื่นที่ถูกนำไปประมูลด้วยเช่นกันทว่าราคาไม่เปิดเผยนะฮะแหมจะว่าไปก็หากินกับความคลาสสิก <laughs> ความขลังได้เหมือนกันนะครับอ่ะปิดท้ายตรงนี้ย้ำกันสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในเดือนหน้านะครับคือเดือนไม่ใช่เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งมิถุนาเสร็จแล้วกรกฎาคม 3-6 กรกฎาคมเจอกันแน่นอนสำหรับ Commart นะครับครั้งนี้ใช้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Commart Unlimit ส่วนจะ Unlimit อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยกันในช่วงต่อๆไปหรือสัปดาห์ต่อๆไปนะครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม